ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับน้าแป๊ะ
ครับ
อีซูซุ
เอโพครับ
หัวลำโพง
หัวลำโพงฟาร์มมิวเอ็กครับนะครับ
อ่าครับ ฟาร์มเอครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอาบอก step วิธีโช้คกัน
อ๋อ
วันนี้น้าแป๊ะก็มาสองลำ
สองลำครับ
อ่าสองลำนะ แต่วันนี้เราก็ลองจะมาลองพูดคุยมาให้ความรู้เก็บกับเพื่อนๆนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะขับ m ิ X อ่าแต่ m ิ X ดีกว่า
สายมิวเอ็กครับ
SUV ครอบครัว เพราะตอนนี้กระแสมาเยอะมากมาย
ครับ
นะ วันนี้ก็คือน้ากับน้ำแป๊ะก็อ่าจะมาบอกอาเพื่อนๆนะฮะว่าข้อดีของ
ครับ ครับ
โช้คหรือช่วงล่างเป็นยังไงบ้างอ่าตรงนี้
ต้องมาหากูรูแล้วนะครับผม
อ่าเอาครับผมยินดีเลยครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะแป๊ะก็อันนี้ก็คือเราก็จะถูก
ยี่ห้ออะไรนะ
อันนี้เป็น Profender ครับนะแป๊ะอันนี้เราก็จะถูกเซตไว้เพื่ออีซู
Profender อ๋อ
อีซูซุนี้นะฮะข้อดีของ Profender ตัวนี้นะฮะตัวนี้คือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวปรับ 16 ระดับ
อ๋อ
นะปรับ 16 ระดับปรับได้จริงครับ
ปรับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ปรับง่ายมากครับอ่าถ้าอยู่ในการโช้ค
อันนี้ล้อหน้าใช่ไหม
หน้าครับ ถ้าอยู่ในการโช้คลักษณะนี้ลูกค้าสามารถที่จะปรับเองได้เลยนะนะแป๊ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น strut strut ปรับเกลียวก็คือลูกค้าอยากเตี้ยอยากสูงก็คือเซตที่ตัวนี้ได้เลย
อ๋อที่จัดน้ำหนักตรงใช่ไหม
วิธีง่าย ๆ ใช่ครับ อันนี้ก็คือคู่หน้าก็จะเป็นตัว Queen Series
จีซีรีส์
จะมาพร้อมสปริง
อันนี้ได้กี่ระดับครับ
อ่าอันนี้ได้ 16 ระดับ
โอ้โหสิบหกระดับเลยนะครับเป็นสมาชิก
16 ระดับครับคือจริง ๆ แล้วสาย MU-X นะที่ผมทำกับน้าแป๊ะไปส่วนมากก็จะกลางๆพอแค่แปดระดับพอ
เอ่อ แปดระดับ
ตัวนี้จบแน่นอน
ครับ
นะ ก็คือเรา test แล้วทุกอย่างการเข้าโค้งไม่ว่าจะเป็นเก็บอรอยต่อถนน ค่อนข้างที่จะเนียน
เออนะเส้นไว้ตรงนี้โอเคแล้วแปดแปดระดับ
โอเคแล้วครับอันนี้เราจะเซตไว้ลูกค้าเลย
ครับ
มาถึงก็คือใส่ได้เลยเพราะตรงนี้ก็คือเราเซตไว้ก็เดี๋ยวจะมีน้ำ
อ๋อ
MU-X เข้ามาอีกนะ
อ๋อครับ
อ่าครับผมวันนี้ก็
อันนี้ข้างหลังใช่ไหม
ตัวหลัง
ตัวหลัง
นะตัวหลัง
อ่า
ตัวหลังก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว sub tank แยกออกมา
อ๋อ
นะก็คือ sub tank แยกออกมาก็คือระบบน้ำมันตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทำงานได้มากขึ้น
อ๋อ
เพราะสายแยกแยกออกมาตรงนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับ
ครับ
ทั้งหลังนี่นะฮะ
อันนี้ซับแข้ง
ทั้งหลังนี้อ่า sub tank ทั้งหลังน่าจะเป็นปรับแปดระดับ
แต่ระดับ
แต่ว่าเราจะปรับที่ค่าทางกลางให้ลูกค้าที่สี่ระดับ
อันนี้เลขบอกใช่ไหมเนี่ย
มีเลขบอกครับ มีเลขบอกครับ ตรงนี้นะฮะทุกคน
ใช่
ก็ดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือจะมีสอนบอกนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเลขสี่เลขสี่ก็คือปรับสี่แต่ทุกคนคิดว่ามันแข็งไปก็ปรับมาที่เบอร์สามครับ ตรงนี้นะฮะ แต่ทุกคนคิดว่ามันยังนิ่มไปทุกคนก็ปรับมาที่เบอร์ห้าตรงนี้นะฮะ
อ๋ออ๋อ
อ่า วิธีง่ายๆที่เบอร์สี่
แล้วส่วนมากนะเซตไว้ที่ระดับเบอร์สี่กลางๆนะฮะ
ครับผมก็ใช่ครับ ก็คือลูกแข็งก็คืออยู่ที่ลูกค้าชอบ
ก็
อ่าชอบกลางเฮ้ยรู้สึกว่ามันแข็งไป ปรับให้นิ่ม
อืม
รู้สึกว่ามันนิ่มไปปรับให้สูง
อืม
อ่า ปรับให้ปรับให้หนึ่ง
นะสุดท้ายแล้วต้องมาหากูรู
อ่าครับผม อ่าใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้ว
หานักกำ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสปริง
อ๋อสปริง
อ่าสปริง
สปริงโหลด
อ่าอันนี้ที่
อันนี้จัดส่งนะฮะ
ใช่ครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะเซตนี้โหลดหลังสองตัวนี้ก็คือจะเป็นสปริงโหลดอ่าสปริงโหลดแล้วก็สูบตัวนี้ด้วย sub tank นี้ด้วย
ครับรับแข้งด้วย
ผมบอกได้เลยครับ ตัวนี้สเต็ปรอยต่อเนียนมาก
อันนี้เหลือๆนะครับ
โอ้โหน้าแป๊ะว่าโอเคไหม
โอเคครับ
อ่า ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สปริงหลัง ตัวนี้ sub tank
ตอนน้าแป๊ะขับมากับ feeling ขับกลับไม่เหมือนกันนะฮะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มาหาน้ากมลแล้วมาแปลงร่างแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือเซตเดียวคือน่าจะอยู่
อยู่
อ่าสำหรับสายมิว
สายมิวครับ
อ่า
หน้าลงนิ้วครึ่งหลังสองนิ้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังสองก็คือจะเป็นเซตแบบนี้
เลขจัดตรง เล่นแบบนี้
สาย MU-X
สายมิวเอ็กครับ
นะฮะ ส่วนสายกระบะนะ กระบะใส่ได้ไหม
ได้ครับ
ใส่ได้ครับ กระบะก็จะเป็นตัวนี้ ข้างหลังก็จะเป็น sub tank เหมือนกันแต่หูยึดอาจจะไม่เหมือนกันอ่าหูยึดก็อาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้
อ๋อ อืม ทำมาให้พอดีกับรุ่นรุ่น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายกระบะสเต็ปหลังไม่ต้อง
โอเค ครับ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นสเต็ป MU-X ผมว่าในราคาที่อ่า
จับต้องได้จับต้องได้ครับ
รับได้ อันนี้เป็นแบรนด์อ่าแบรนด์ของคนไทย
ครับ
นะสายอเมริกา
อ๋อส่งออก
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบรนด์ของคนไทยจะรู้ว่าถนนในเมืองไทย
เป็นยังไง
คุกอ่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจะตอบโจทย์แน่นอน
ดีครับ
เพราะฉะนั้นสาย MU-X ใครที่ซื้อ Isuzu MU-X กับน้าแป๊ะ
ครับ
มั่นใจได้
แต่ทุกลำมาจากกันแล้วหมดแล้วก็ถ้าติดโชว์กับ Profender
ตัวนี้จบสุด
ตัวนี้จบ
อ่าครับผม เพราะฉะนั้นฝาก FC
วันนี้มาสองลำครับ
มาสองลำอ่าฝาก FC นะแป๊ะด้วยเก็บความรู้ง่ายๆวันนี้เผื่อลูกค้าท่านใดที่ออกรถจากน้าแป๊ะไปก็อ่าอยากรู้วิธีการปรับโช้คนะฮะอ่ะมาผมดูทั้งหลังอีกนิดนึงนะนี่นะ
ครับ ครับ ดู
ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือจะมีจะมีลูกศรบอกนะครับมีลูกศรบอก
มีซับแข้งข้างหลัง อ๋อ
วันนี้เราจะปรับแค่เบอร์สี่จะมีเลขสี่บอกนะฮะแต่แต่ถ้าตราบใดที่เราอยากได้เบอร์ห้าเราก็หมุนเลยครับ
อ่าครับ
มันจะดังแก๊กครับ
อืม
นี่นะฮะวิธีง่ายๆนะฮะ
ห้านี่มันจะไงขึ้นฮะ นิ่มขึ้น
แข็งขึ้นครับอ่า
แข็งขึ้นอ๋อ
ถ้าถ้าเกิดเราคือคิดว่ามัน
นิ่มขึ้น
อ่า คิดว่ามันแข็งไปเราก็ปรับไปเป็นเบอร์สี่ครับ
อ่า สี่โอเค
แก๊กนี่เลย
เออ
อ่า นะฮะ เก็บความรู้ง่ายๆวันนี้กับน้าแป๊ะอีซูซุเมโทรหัวลำโพง
ไม่รู้
ฟาร์มน้าแป๊ะ
ความเล็กนะแปะนะครับฝากไว้ด้วย
ครับผมก็
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะขมลครับ
E อ่า ครับ ก็ติดตาม EP ต่อไปครับ
ครับผม ขอบคุณครับ